ขออนุญาตถวาย กรรมการในช่วงบ่ายนี้นะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาตรง พระเดชพระคุณพระเทพโมลีผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต เดินทางมายัง อุโบสถแห่งนี้ครับ แล้วท่านก็จะได้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาครับ เสร็จแล้ว ท่านนั่งประจำที่ แล้วก็พิธีกรก็จะได้อาราธนาศีลนำ ญาติโยมรับศีลพอรับศีลเสร็จแล้ว ก็จะได้นิมนต์ พระอาจารย์ชัยวัฒน์อภิวัฒโนเจ้าวาดวัด นิวยอร์กธรรมาราม ถวายสักการะ ต่อผู้แทน ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต เสร็จแล้วก็จะได้เจริญพร นายฟาบิโอจินดาเอกอัครราชทูตณกรุงราบัตรักษาการกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กได้เข้าถวายสักการะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่าน ท่านตัวแทน ครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะได้เจริญพรนางสาวจิรพรจิระนันทจิตรองกงสุลใหญ่นครนิวยอร์กถวายสักการะตามลำดับนะครับแล้วก็ เสร็จแล้ว ก็จะได้เจริญพรอีกท่านหนึ่งก็คือ นายวุฒิชัยหมอสุวรรณซึ่งเป็นรองประธานกรรมการบริหารวัดนิวยอร์กธรรมารามถวายสักการะ แล้วก็พอถวายสักการะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พิธีกรก็จะได้อ่านหนังสืออนุญาตให้ผูกพัทธสีมาวัด นิวยอร์กธรรมารามครับ เสร็จแล้วท่าน เอกอัครราชทูตณ กรุงราบัต รักษาการกงสุลใหญ่นครนิวยอร์กจะได้อ่านใบอนุญาตในการก่อสร้างอุโบสถแห่งนี้นะครับ แล้วก็ นายวิชัยชลาวันซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหาร วัดนิวยอร์กธรรมารามจะได้กล่าวถวายรายงาน แล้วก็มอบถวายอาคารแห่งนี้ให้เป็นอุโบสถครับ หลังจากนั้น พระเดชพระคุณผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต จะได้ มอบใบประกาศในการสร้างอุโบสถและมอบถวายอาคาร อุโบสถแก่ ท่านเจ้าวาดวัดนิวยอร์กธรรมารามครับ พระสงฆ์ จะได้เจริญชัยมงคลคาถาพร้อมพร้อมพร้อมกันครับ แล้วก็ จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพ ซึ่งเป็นเจ้าภาพทั้งหกทั้งเก้ารูปนะครับขึ้นมารับหวายเพื่อที่จะตัดหวายลูกนิมิตตามลำดับเก้าเก้าท่านนี้ กันนะครับ เสร็จแล้วพอเจ้าภาพ รับขวานเพื่อที่จะตัดหวายลูกนิมิตเสร็จก็ จะเจริญพรญาติโยมลงไปที่ ตามตามตามหลุมลูกนิมิตนะครับทั้งทั้งแปดจุดนะครับส่วนลูกเอกจะอยู่ด้านหน้าพระประธานนะครับ เสร็จแล้ว รอสัญญาณพิธีกรก็จะให้สัญญาณในการตัด ลูกนิมิตนะครับทั้งทั้งทั้งเก้าลูกพร้อมกัน ครับขณะนี้พระเดชพระคุณ พระเทพโมลีผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าพระใหญ่ธรรมยุทธ์ได้ เดินทาง มายังอุโบสถวัด นิวยอร์คธัมมารามเป็นที่เรียบร้อยครับ ลำดับต่อไป
อ๋อนี่ไงสาย